ทุกคนครับ คือแบบ พี่โคตรท้อเลยทุกคนครับ พี่โคตรท้อเลยทุกคน ทุกคนครับ คือแบบว่าพี่โดนแฮ็กรหัสนะครับทุกคนครับ อันนี้คือไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้โม้เลยนะ นี่คือแบบพี่โดนแฮ็กรหัสนะครับ ทุกคน คือแบบ อยู่ดีก็ เข้าเกมไม่ได้ทุกคนครับ โดนแฮ็กรหัส โดนเปลี่ยนรหัสอะไรเงี้ย เข้าเกมไม่ได้ทุกคนครับ ทุกคนเห็นเพจไหมครับ ดูดิ ที่จริงมันมีอยู่ประมาณ 3,000 กว่าเพจนะครับ ก็เกือบ 1,000 บาทเลย ดูดิ แต่มันหายไปไหนไม่รู้ทุกคนครับ อันนี้คืออยู่ดีพี่ก็เลื่อนขั้นเฉยทุกคนครับ คือแบบพี่จะเก็บแต้มเป็นเลื่อนขั้นนะครับ เป็นศูนย์นะครับ แต่มีคนแฮ็กรหัสพี่จนเป็น 18อะไรเงี้ย สุ่มอะไรด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ๋อ ของเสียขั้นสูง ทุกคนครับ คือแบบดูดิ สิ่งที่พี่แบบ เครียดที่สุดคือ สิ่งที่พี่เครียดที่สุดคือครับทุกคนครับ คือมันยุบแคนพี่อะครับคนดู แคนพี่อุตส่าห์พี่เล่นคนเดียวจนถึงเวล3ทุกคนครับ คือพี่ทำคนเดียวจนเวล3นะครับ คือแบบ อันนี้คือพี่สร้างแคนใหม่นะครับ คือแบบพี่โดนแฮ็กรหัสแล้วก็โดนยุบแคนทุกคนดูดิ เนี่ยนะเนี่ยเมื่อวานเลยทุกคนครับ คือทุกคนครับ แต่ว่าอันนี้ทำไมพี่เข้ารหัสได้ครับ คือ แบบ
Time to slice and dice.
ดีนะคนแฮ็กมันไม่ได้เปลี่ยนรหัสไม่ได้ไม่ เปลี่ยนเบอร์อ่ะ พี่ใช้ Facebook นะครับ แบบเวลาเข้ามันก็จะแบบกดลืมรหัสผ่านมันจะส่งเลขอ้างอิงมาที่เบอร์โทรศัพท์เรานะ แต่ก็คนเกณฑ์รหัสมันยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็โชคดีไป
Time to slice and dice.
แต่ว่ามันเกรียนเพชรพี่ประมาณ 3,000 เพชรนะครับ แล้วก็ยุบแคนพี่นะครับ นี่คือลูกแคนพี่ก็หามาได้คนหนึ่งแล้ว แล้วอีกคนหนึ่งนะครับเขาอยู่แคนอื่นแล้วอะ ดูดิเขาเปลี่ยนชื่อเลยนะ แคนพี่ก็เพิ่งสร้างนะครับคนดู อันนี้แบบมันอยู่ดีก็เป็นอย่างนี้เลย คนแฮกก็หาก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ก็มาแทงหาพี่โดนดู ถูกยุบแคนมาแล้ว ก็อันนี้คือพี่สร้างแคนใหม่แล้วนะ ดูเกียรติยศ สูงอันนี้ก็ ประมาณนี้แหละคนดูครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็สอบนะ ทุกคนก็สู้ๆนะครับ สอบให้ผ่านนะครับ ถ้าใครสอบไม่ผ่านก็มาติดรอแก้งานได้เลยนะครับ บ๊ายบายทุกคน โคตรท้อเลยโดนเกลียดรหัส